ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ ในวันนี้เรามานำเสนอให้ชมกับรถ Vios ค่ะทุกท่าน Vios สีดำนะคะ สวยจนถึงเลขทะเบียนเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะ รถสวยประวัติดีเจ้าของดูแลถึงนะคะ Toyota Vios ปี ศูนย์แปด ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท เครื่องเกียร์ดีค่ะ เพิ่งเซอร์วิสมาใหม่นะคะ พร้อมใช้งานได้สบาย เกียร์ออโต้นะคะ เปลี่ยนนิ่มเข้าครบทุกเกียร์ แอร์เย็น เพลงเพราะ ภายในสวย เบาะไม่ล้มไม่ขาด ช่วงล่างแน่น ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณ สาม เดือนค่ะ สีสันรอบคันสวยเดิมๆบางๆนะคะ สภาพดีไม่มีชนหนัก เอกสารมีครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด หมดปลายปีเลยนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ รถสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ท่านใดกำลังมองหาไปใช้อยู่ถูกใจคันนี้เข้าไปดูรถตัวจริงกันได้แถวบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี นัดหมายล่วงหน้านะคะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์ของตัวท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ